สวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ ส้มตำอีกแล้ว เรามีข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ป้าทำมาให้นะคะ ข้าวเหนียว หมูทอด เราก็เลยไปซื้อส้มตำมาค่ะเพื่อนๆ ส้มตำปูปลาร้าแบบแซ่บๆนะคะ แล้ววันนี้ แม่ก็จะมีผัดซีอิ๊วทอดแบบนี้เลยนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ มาทานกันเลยจ้ะ ขอเริ่มที่ ข้าวเหนียวหมูก่อนนะจ๊ะข้าวเหนียวหมู วันนี้ข้าวเหนียวก็จะนิ่มไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จะนิ่มไปหน่อย ก็เลยต้องใช้ส้อม ช่วยค่ะ เค็มๆหวานๆกำลังดีนะคะ ชอบค่ะข้าวเหนียวหมู วันนี้ต้องใช้ส้อมนะคะ ว่าข้าวเหนียวมันจะนิ่มหน่อย เพื่อนๆแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ส้มตำสามรสนะคะพ่อค้าบอกว่าเอารสไหนบอกพ่อค้าว่าสามรสนะคะ เค็มเปรี้ยวหวานกำลังดี เดี๋ยวนะคะ ใส่ ถั่วเนี่ยนะคะถั่ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เผ็ดกลางนะคะเผ็ดกลางเราจะมีข้าวเหนียวหมูแก้เผ็ดได้ มื้อเที่ยงกับส้มตำเป็นอะไรที่ บ่อยมากนะคะนึกอะไรไม่ออกก็ส้มตำนะคะ นี่ค่ะเดินไปปากซอยนี่ค่ะร้านอยู่ปากซอย อร่อยเหมือนเคยนะคะ ใช้หมู แก้เผ็ด ข้าวเหนียวหมูนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองผัดซีอิ๊วกันสักนิดนึงนะคะ แบ่งมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ แบ่งกันกินได้หลายๆคนเนาะ กินเท่าที่เรากินนะคะเพื่อนๆ เราจะได้กินได้หลายๆอย่างนะคะ ไข่ค่ะ อร่อยนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นนิ่มๆนะคะ ฝีมือแม่เช่นเคย อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ ผักคะน้าอร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ วันนี้อร่อยทุกอย่าง วนกลับมาที่ส้มตำอีกสักรอบนะคะ ตอนนี้คือเริ่มเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เริ่มเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง กินไปคุยไปก็อร่อยดีเนาะ เขาบอกว่า AI ชอบคลิปกินนะคะ วันนี้จะจัดคลิปกินให้สัก5 นาที กินยังไงให้ถึง5 นาที กินไปคุยไปนั่นเอง หมูทอด แซ่บๆนะคะเพื่อนๆ อิ่มๆค่ะมื้อนี้ กินไปกินมาข้าวเหนียวหมดห่อแล้วนะคะ เพียงพอ และพอดีนะคะ อิ่มอร่อยด้วยข้าวเหนียวส้มตำหมูทอดแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ